หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับน้องบิง วันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
ไปตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์
ฮะไปตั้งแคมป์เหรอ
ใช
หนูจะไปเข้าค่ายออกเข้าป่าใช่ไหม
่ ใช
โอ่เค หนูเตรียมอุปกรณ์ไปยัง
เตรียมมาแล้ว
หนูเตรียมอะไรมาบ้างคะ
นี่
อะไรคะเนี่ยตุ๊กตาเหรอ หนูเตรียม
นี่คือน้องสล็อต
น้องสล็อตมาด้วยนี่น้องสล็อตน่ารักมากแล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวเรามาแกะกระเป๋ากันครับเปิดกระเป๋ามาสิ่งแรกที่เจอนะครับว้าว ถุงอะไรเนี่ย ข้อที่หนึ่ง นี่เองถุง ของกินเอาไว้เวลาหิวมีทั้งโดนัทแซนด์วิชขนมปัง แล้วก็แครกเกอร์มีอะไรอีกไหมครับ
นี่ตุ๊กตาน้อง
โอ้โหหนูออกแคมปิ้งมีตุ๊กตาสองตัว เป็นเพื่อนกัน
น้องสล็อตอะเป็นสิ่งมีชีวิต
น้องสล็อตมีชีวิตใช่ไหม
แล้วอันนี้เป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาให้น้องสล็อตเล่น
นี่
อันนี้อะไรครับอ๋อกันยุงกัดถ้าเกิดมีแมลงมากัดเราก็มีใช่ยาหม่องแล้วก็ น้ำหอม
นี่
โอ้ยยาหม่อง มียาอ๋ออันนี้ยาหอมสำหรับดมดม เผื่อเข้าป่าแล้วมันเหม็นใช่ไหมแล้วก็จะมีเอาไว้ดม หมดยังหมดยัง
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
เอาไว้เล่นแก้เบื่อ
กุชชี่
อันนี้เอาไว้สกุชชี่บีบแก้เบื่อถ้าเกิดเราเข้าป่าแล้วเราไม่มีทีวีดูเราก็ไม่มี iPad เล่นเราก็บีบสกุชชี่เอา
แต่ว่าไป ตั้งแคมป์ใกล้ลำธาร
ไปใกล้ตั้งแคมป์ริมลำธารเล่นน้ำได้นะสิโอ้งั้นเราต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปไหม มีอะไรอีกมีอะไรอีกหมดยัง
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ ถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์ของเรา
นี่ตรงนี้
แต่ว่าเต็นท์เราอยู่ไหน
นี่
โอ้โหเต็นท์เล็กมากแบบนี้จะนอนได้
ไม่ได้เล็กนะ
ใหญ่เหรอ
นอนได้สองคนเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อยครับเดี๋ยวเรามากางกันแล้วกางเป็นไหมเนี่ย
เป็น
โอเคเริ่มเลยครับ แกะออกมา
เอาของออกก่อน
ของออกก่อนอุ้ยมีอะไรมาด้วยตุ๊กตาน้อย แล้วมีอะไรอีกครับ
จาน
มีจานอุ้ยพอดึงออกมาเต็นท์ของเราก็กางแบบนี้
เป็นเต็นท์แบบนี้
อ๋อเป็นเต็นท์แบบกางอัตโนมัติเป็นเต็นท์แบบแกะออกมาแล้วก็กางได้เองชึบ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  เสร็จแล้วเต็นท์น้อยน้อย โอ้ยเต็นท์ของเรานี่สล็อตของเราอุ๊ย ดูที่กลางเต็นท์เรามีแมวมา แมวจะเข้าเต็นท์แล้วว่าแมวหาทางเข้าเต็นท์ใหญ่เลยอะรถของเราพับเก็บได้นะเดี๋ยวเมื่อกี้พับเก็บให้ดู นี่ อุ้ยพับรถเก็บเหลือแค่นี้เองเอาละครับตอนนี้น้องบิงเข้าไปอยู่ในเต็นท์แล้วครับ มา แล้วเราก็ต้องทำหาอะไรกินไหมเราจะกินอะไรกันดีวันนี้ มีของกินมาไหมครับ
มาดูในกระเป๋าเรากันก่อน
นะ น้องบิงเขาเตรียมของกินมาไหมนอกจาก จะเป็น ขนมปังมาม่า โดนัทนี่ไงใช่น้องบิงเขาเตรียมโดนัทมา
เราต้องหาอาหารเอง
หาอาหารกันไหม
ใช่ต้องหาอาหารเอง
โอเค เดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้เวลาเด็กๆไปหาอาหารมานะครับไปครับทุกคนหาของกินกันครับวันนี้
พ่อแบงค์
เรา ว่าไง
ไปหามาอีกนิดนึงอ่ะได้ปลามา
ได้ปลา
ส้ม
ส้มเหรอ
ใช่
โอ้มี
แล้วก็ได้ผัก
ได้ผักมากินวันนี้
ไข่นกกระทา
โอ้โหไข่จิ๋วแล้วก็เราไปเก็บ
นี่ผลไม้
มีเสือด้วย
ฮะเก็บผลไม้ส้มมะม่วง
ชมพู
เก็บช่มพู่ที่หน้าเต็นท์ของเรา
นี่ส้ม
ส้ม
องุ่
องุ่น
น
โอเคได้ของครบแล้ว
ขั้นตอนต่อไปเอาผลไม้ไปล้างที่ลำธาร
ไหนครับลำธารของเรา
นี่น้ำเย็นเลย
โอเค น้ำเย็นน้ำเย็นโอ้โห
เอาผักมาล้างด้วย
โอ้โหองุ่นเงาะ ชมพู่ผักส้ม มะม่วง โอเคล้างเลยครับ ล้างให้สะอาดเลยนะโอเคล้างเสร็จแล้วใส่นี่เลย
พ่อนี้แช่ตู้เย็นมาด้วยเหมือนเลยอ่ะ
โอ้โหเย็นเลยเหรอ
แช่เย็นๆ
โอเค เสร็จแล้ว
แล้วก็จะกินได้
ไปที่พักกันครับ เย็นนี้กินอะไรกันดีมื้อแรก
ปลา
กินปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาดิบๆกินได้เหรอต้องเอาไปปิ้งย่างก่อน
จริงด้วยลืมไปเลย
เราต้องก่อกองไฟทุกคน
เราต้องไปหาฟืนก่อนนะ
เพื่อจุดไฟเนาะ
ใช่
โอเคไปกันครับ
นี่เจอแล้ว ที่ปิ้งย่างของเรา
เตาฟืนของเราวันนี้ใช่ไหมครับ แล้วเด็กๆหาฟืนเจอไหมครับ
เจอ
ไหนขอดูฟืนหน่อยโอ้ฟืนของเรานี่ไฟเหรอตรงนี้จุดไฟได้นะ เอาแล้วครับเรา
บิงเอา
เตรียมตัวจุดไฟเลยครับ
บิงขี้ปลาเลยขี้ปลามาวาง
โอเคเอาปลามาวางเลยครับ โอเคย่างปลาก่อนที่เราจะกิน
เอาออกไปก่อน
จุดไฟก่อนจุดไฟ อุ้ย ได้ยินเสียงไหม ไฟร้อนร้อนไฟแดงๆเลยอ่ะมีอะไรย่างได้อีก
เอาข้าวโพดไหมข้าวโพด
มีอะไรย่างได้อีก โอเคข้าวโพดย่างได้เอามาย่างเลยครับ โอเค แล้วก็ย่างแครอท
กุ้งล่ะกุ้ง กุ้ง
กุ้งก็มีมาเอากุ้งมาย่างเลยครับ
<laughs> กุ้ง
โอเคย่างกุ้งตัวจิ๋ว
รอให้สุก
รอสัก10 นาทีโอ้พลิกด้านพลิกด้านพลิกด้าน โอเค
ว้าวพ่อ
โอ้ยเป็นสีแดงแล้วอะสุกย่างสุกย่าง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่เราดับไฟแล้วเอามาเหมือนซูชิเลยอ่ะ
ได้แล้วครับปลา
ได้แล้วปลา กุ้ง
แล้วก็ ข้าวโพดปิ้ง
ข้าวโพด
ได้ของกินแล้ววันนี้
ได้อาหารเย็นแล้วกุ้งเนี่ยสุดๆร้อน
นี่กุ้งอันนี้ก็ดี
ๆลองชิมสิ
เหนียวหนึบมาก
นี่เป็นปลา
อาหารแคมปิ้งก็จะเป็นแบบนี้แหละต้องใช้มือกินแบบนี้แหละ และอาหารแคมปิ้งก็จะอร่อยนะ
เรามากินผลไม้กันไหม
เรามีผลไม้ด้วยเรากินอาหารเสร็จแล้วเรามากินผลไม้กันต่อครับ
ถ้าเราอยู่ใกล้เกินมันจะกระเด็นเข้าตา
โอเคเราต้องปอกห่างๆอุ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว1 ชิ้น อุ้ยส้มออกมาแบบนี้เลยอ่ะ
บิงลองปอกบ้างสิ
เดี๋ยวบิงจะลองปอกนะอุ้ยบิงเก่งมาก
มากินส้มกัน
นี่ส้ม3 ชิ้น แล้วมาชิมกัน่ว่าส้มเปรี้ยวหรือหวานอุ้ยส้มยืดเหรอ
นี ใช่
โหส้มยืดได้
เป็นส้มป่า
ใช่เป็นส้มป่า อร่อยไหม อุ้ย
อร่อยมาก
มื้อนี้เราผ่านไปได้ด้วยดีมีของกินมีที่นอน
ยุงเริ่มมาแล้วเราต้องเข้าห้องนอนแล้วเราต้องเข้าเต็นท์แล้ว
อะไรมานะ
ยุง
ยุงมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสือมาเสือมาเต็นท์เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใกล้ตัวนี้ดุร้ายหรือเปล่าเดี๋ยวนะเสือจะแกล้งสกังเราเปล่า
ไม่ใช่สกางสล็อต
อ๋อมันคือสล็อต
สล็อตเจอ
เสือออกแล้วเสือออกแล้วไปเข้าเต็นท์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 แล้วครับโอเคนอนหลับฝันดีนะทุกคน
สำหรับวันนี้นะทุกคนขอให้ไม่มีตัวอะไรมานะ
ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่สบายที่สุดเลยนะ
โอเค
ตอนเช้าเราเจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้6 โมงแล้วเอกอีเอกเอกตื่นได้แล้วตื่นตื่นเช้าแล้วครับอุ้ยขาใครมันเลยออกมาเนี่ยโอ้โห ตอนเช้าอะขามันเลยออกมาจากเต็นท์เลยได้เวลาไปล้างหน้าแปรงฟันกันแล้วครับ
บิงไปเอาน้ำจากลำธารมาให้หน่อยจะเอามาถูถูตัว
โอเคตักน้ำลำธารมา
พี่บาสดูน้ำลำธารสิมันเย็นมากเลยน้ำแข็งมันติดมาด้วย
โอ้โห น้ำ นี่ตักมาจากลำธารเหรอ โอ้ล้างหน้าครับล้างหน้า มันมีน้ำแข็งมาด้วยอ่ะ
เย็นมาก
เย็นมากหนาวเลยอ่ะ
ชุ่มฉ่ำหัวใจ
โอ้โห โอ้โหลาดตัวแล้วเช้านี้ เราจะกินอะไรกันดีครับ
ขนมปัง
ขนมปั ง
ขนมปังปิ้งโอเคเรามาปิ้งกันครับเอาขนมปังใส่เข้าไปในเครื่องปิ้งเลยครับแบบนั้นแหละครับ
ปิ้ง
โอเคแล้วก็กด โอเคกดปุ่ม
เอามือ
นั่นแหละอุ้ยเด้งแล้วเหรออีกทีนึงมันยังไม่ค่อยร้อน โอเค
ตั้งเวลาก่อน
ตั้งเวลาเอาแบบนานๆหน่อยโอเคขนมปังปิ้งของเรา ดูสิจะเด้งยัง อุ้ยเด้งแล้้ว
เฮ
กินได้เลยอุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ อุ้ยกินจริงเลยเหรออ๋อขนมปังนี้เป็นแบบของจริง อุ้ย <laughs> อร่อย หิวจริงใช่ไหมเนี่ย สงสัยจะหิวจริง
คำใหญ่
บิงกินคำใหญ่ดูปากบิงในปากบิงตลก น้องไบร์ทชอบเราดีเลยอ่ะเป็นขนมปังช็อกโกแลตอ่ะ เช้านี้กินขนมปังปิ้งกันครับ
ลองมือหน่อยดีกว่า
ไปตักน้ำมาเพิ่มไหมน้ำลำธารเราเป็นน้ำแข็งเลยนะ
อืม
เราไปตักน้ำลำธารมาอีกดีกว่าตอนนี้น้องบิงกำลังตักน้ำแข็งอยู่นะครับล้างหน้า ตักน้ำแข็งอุ้ยได้น้ำแข็งแล้ว
พี่บายได้แล้วเย็นมาก
น้ำแข็งเหรอ
ล้างหน้าด้วย
อุ้ยน้ำแข็งจริงเหรอน้ำแข็งลำธาร อุ้ยน้ำแข็งจริงครับ เย็นมาก นี่ทุกคนของจริง อ่ะเคี้ยวน้ำแข็งเลย
ค่ะ
พี่บายกินเยอะเลยอ่ะ
เราใช้ชีวิตอยู่ได้2 วันแล้ว
2 วันแล้วใช่แต่วันนี้วันที่3เขาบอกว่าในป่ามีโรคระบาด ทุกคนน่ะกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว
แล้วเราอ่ะ
เราต้องใช้ชีวิตอยู่เนี้ยเอาตัวรอดให้ได้ ซอมบี้กำลังตามพวกเรามาแล้ว
ในป่าซอมบี้จะน้อย
ใช่ในป่าซอมบี้มี
เพราะว่าในป่าไม่ค่อยมีคน
ใช่ซอมบี้ในป่ามีนิดเดียว ซอมบี้จะอยู่ตรงที่มีอาหารไง
แต่ว่าเรามีกันแค่3 คน2 คนเอง
ใช่ซอมบี้ไม่มาหรอก
เราอยู่กัน3 คน
ไหนอ่ะ
น้องสล็อตไง
น้องรถด้วย
อุ้ยมีคนเอาอะไรมายื่นอ่ะ
ผลไม้
ผลไม้จริงมาอีกแล้วทุกคน องุ่นอุ้ยอันนี้ของปลอม
ของจริง
ของจริง
ไหนขอดูหน่อยวางบนมือสิพ่อจะดูว่าของจริงหรือของปลอม
ของจริง
อุ้ยนี่ของจริงเหรอเนี่ย กินได้จริงเหรอ โหแล้วกินเป็นเหรอครับกินเป็นเหรอมันเป็นสีม่วงเลยอะฟันไม้กลายเป็นสีม่วงไปแล้ว
ฮอลิฟ เหรอ
เปรี้ยวมาก
ใช่ มันเป็นผลไม้สีม่วง
นี่อันนี้
เด็กๆกินผลไม้กันเก่งมากน้องๆที่เป็น FC บิงไบอ่ะอย่าลืมกินผลไม้เยอะๆนะผลไม้มีประโยชน์ใช่
ผลไม้อร่อย อร่อยด้วย
ดูสิบิงไบอ่ะกินผลไม้เก่ง้
เราคืออันนี
กินผลไม้ทุกวันเลย
มาก ใช่แอปเปิลกินง่ายที่สุดหุยมะเขือเทศบิงกินไหวเหรอ บิงจะลองชิมมะเขือเทศนะครับ
ชิมครึ่งๆได้ไหมไม่ได้
ได้ชิมนิดเดียวก็ได้ เอาละครับบิงจะชิมมะเขือเทศแล้วครับ
เป็นไงไม่อร่อยนะ
อุ้ยบิงกินมะเขือเทศเข้าไปแล้วเหมือนซอสมะเขือเทศเลยทุกคน
ไม่เหมือน ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
มันจะกินยากมะเขือเทศอะเรากินพวกองุ่นมะม่วงฝรั่ง
มะเขือเทศมันไม่ค่อยหวาน
ใช่ เราอยู่ในป่าเราก็ต้องกินผลไม้อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้มาทุกคนเราไปดูคลิปวิ่งหนีซอมบี้กันไหม
แต่เราต้องเบาๆหน่อยนะ ได้
ไปไหมโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปวิ่งหนีซอมบี้กันครับ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เด็ก
เก็บผักครับเก็บผัก
ๆเด็กๆไม่รู้หรอว่าตอนนี้เกิดเหตุโรคระบาด ที่หมู่บ้านของเราคนกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้วจริงๆไปเร็วหนีเร็วเร็ว ซอมบี้มาแล้ว เราหลบตรงนี้แล้วเสียงเบาๆห้ามเสียงดัง อย่าเดี๋ยวมันตามมาปกมาปกป้องมาเร็ว ปกป้องมา ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราน่าจะหลบได้แล้วนะไม่มีใครตามพวกเรามาแล้วพี่เบสครับมีไหม ข้างหน้าเรามีใครตามมาไหม ไม่มีนะโอเคงั้นเรามาพักเบรกกินขนมกินของอร่อยกันไหมครับนี่สแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่างรับรองว่าอร่อยเผ็ดมันไม่แพ้สแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแน่นอนสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและโอ้โหโดนลุมแล้วสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มปกป้องลองชิมสิ กินได้ไหมครับ อร่อยไหมครับโอ้โหปกป้องเก่งอ่ะข้าวปั้นนะข้าวปั้น โอ้ข้าวปั้นเก่งอ่ะบิงอ่ะบิง โอ้บิงเก่งอ่ะพี่เบสอ่ะพี่เบส โอ้เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ข้าวปั้นถือไว้ก่อนเราจะลองให้ปกป้องชิมรสนี้ดูนี่รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินปกป้องลองชิมครับ เป็นไงครับปกป้อง ไหนชูมือหน่อยชูมือยังไง เยี่ยม นี่ มืออยู่นี่เหรอแล้ว โอ้โห อร่อยมากๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครมา
ซอมบี้
ซอมบี้มาเร็วทุกคนซอมบี้เดินไปแล้วเร็วพี่เบสปกป้องปกป้องปกป้องใจเย็นพี่เบสลงมาพี่เบสลงมาอุ้มน้องเร็วมาปกป้องมาปกป้องปกป้องปกป้องมาปกป้องไปปกป้องวิ่งเร็วปกป้องวิ่งปกป้องวิ่งเร็วเร็วเร็วอุ้มปกป้องไปเร็วปกป้องครับปกป้องหนูกลัวเหรอครับกลัวซอมบี้มากไหมหมูร้องไห้เลยอ่ะมันตัวสีดำเลยใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อแบงค์ไล่ไปแล้วไม่ต้องกลัวนะตีมือกัน โอเคสู้ๆนะสู้ๆนะอยู่กับปู่ชายก่อนนะ โอเคอยู่กับปู่ชายก่อนไปพวกเราเราไปสู้กับซอมบี้กัน เร็ว เหนื่อยมาก ไม่มีใครตามมาแล้ว ไปเร็วทุกคนเร็วเข้าที่เข้าที่เข้าที่เข้าตึกเรามาตรงนี้นะครับเป็นเหมือน safe zone
มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะ
เร็ว เร็วขึ้นมามีถุงอะไรอ่ะมีถุงอะไรอ่ะ โอเคโอเคเราน่าจะรอดอีกรอบหนึ่งแล้วนะรอบเนี้ยเราต้องหาวิธีกำจัดซอมบี้เลยไหมล่ะ
ไม่ถุงอะไรเลย
เนี่ยเรามีอุปกรณ์อยู่ในถุงนี้แหละ ดูสิเจออะไร หุยเดี๋ยวก่อนนะครับมันเป็นหน้ากากเหรอไหน นี่ทุกคนหน้ากากสไปเดอร์แมน
เราใส่เลยใส่เลย
อันนี้หน้ากากอะไรอะหน้ากากแมวเราจะใช้หน้ากากนี้ปลอมตัวเพื่อไม่ให้ซอมบี้รู้ ไปครับพี่เบสใส่หน้ากากก็เหรอเนี่ย
ยังครับ
อันนี้ใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ดูสิมีอะไรอีก ของพี่เบสก็อันนี้ อุ้ยพี่เบสอันนี้ไป พี่เบสหน้ากากลิง เอาละครับแบบนี้แหละเดี๋ยวลองดูนะ มาลงมาเลยครับพี่เบสลงมานี่ คนที่หนึ่งครับหน้ากากลิงเสื้อแดงพี่เบสครับต้องทำท่าด้วย โอเคแบบนั้นแหละ คนต่อไป โอ้ย นี่เป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมีท่าไหมเออปล่อยใย ถ้าเราหลอกว่าเราเป็นสไปเดอร์แมนซอมบี้เขาไม่กล้ายุ่งหรอกเพราะสไปเดอร์แมนเขาแข็งแกร่งนี่ ตัวต่อไป เดี๋ยวก่อนนะพี่เบสอันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากอะไรอ่ะ
หน้ากากอิโนสุเกะ
อินโนสุเกะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนี่
เราจะใช้ปลาเป็นสัตว์ป่า
อ๋อคนสุดท้ายนะครับหน้ากาก แมวเหมียวนี่เป็นหน้ากากน่ารักเลยอ่ะเอานะ พร้อมไหมวางแผนก่อนวางแผนกันก่อนเอามือมา
จะไป
ประชุมมือกันประชุมมือประชุมมือ 1 2 3เฮ้ มาแล้วมาแล้วข้างหลังเราอะมาแล้ว ทุกคน ข้อที่หนึ่งของการหลบซอมบี้อยู่เฉยๆห้ามส่งเสียง ห้ามส่งเสียงนะ ใครส่งเสียงอาจจะโดนนะ เรามีหน้ากากแล้วเราไม่ต้องกลัวดูที่เขาไม่รู้นะอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยยังไม่ไป อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นมีเสียงพี่เบสพี่เบส พี่เบสจะเสียงดัง เอาละสิใครจะรอด เฮ้ยกลับไปแล้วทุกคนเฮ้ยรอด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 แล้วทุกคนถอดหน้ากากได้เฮ้ยแบบนี้เราก็รอดแล้วสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนเผื่อเขามาอีกรอบ
ถ้าเขามาอีกรอบจะทำยังไงครับ
ก็เราก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละ
อ๋อใส่หน้ากากไว้เหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ยเขามาอีกรอบนึงแล้ว
มาเร็ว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 ใส่เร็วใส่เร็วมาแล้วมาแล้วทุกคน อยู่เฉยนะ อุ้ยอุ้ยใบยาขำใบยาขำ ใบยาขำ เอาแล้วพี่เบสเกือบโดนแล้ว โอเคครับทุกคนพ่อแบงค์คิดว่าซอมบี้เขาหิวแน่ๆเลยไบร์ทลองเอานี้เลย ป้อนซอมบี้เลยหยิบไปหนึ่งชิ้นครับ หยิบไปคนละชิ้นครับ ป้อนเลยป้อนเลย เฮ้ย เฮ้ยดูปากเขาสิ เขากินสแน็คแจ็คเข้าไปแล้ว พี่เบสพี่เบสพี่เบสเอาสแน็คแจ็คให้ซอมบี้กิน ให้ซอมบี้กินไม่ได้กินเองให้ซอมบี้กิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบสพี่เบสพี่เบส เฮ้ยเขาหิวอีกแล้วอ่ะ บิงจะเปิดบิงจะเปิดไปเร็วเราหนีไปหาข้าวปั้นเร็วข้าวปั้นอยู่นู่น ข้าวปั้นรออยู่นี่แล้ว มาข้าวปั้นครับข้าวปั้นขอกินขนมหน่อย สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราลองเอารสนี้ให้ซอมบี้กินไหมอุ้ยพี่เบสกินได้เหรอ อุ้ยหน้ากากลิงมันมีทางเข้าอ่ะ อันนี้เข้าตรงไหนเฮ้ยเขามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทำไงดีทำไงดี เอานะเดี๋ยวเราลองเอารสนี้ให้เขากินดู ต้องการอะไรครับ อ๋อป้อนเลยป้อนเลย อุ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน นี่มันแม่กิฟนี่นะ มันไม่ใช่ซอมบี้ แม่กิฟเป็นซอมบี้หรือเปล่า อุ้ย นี่ยังเป็นคนอยู่นะเนี่ยแม่กิฟ
ทำไม
ทำไมแต่งชุดมาหลอกพวกเรา
แม่อยากกินสแน็คแจ็ค
เอ้าแล้วไม่บอกเอาไปรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มกินให้หมดไปเลยเอามาอีกซองนึง นี่ก็มีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน ไปเลย โอ้โห เย้ หนูกลัวไหมครับหนูเลิกกลัวแล้วใช่ไหมไม่ต้องกลัวแล้วเนาะ กลัวไหมนี่ปกป้องถ้าซอมบี้มาปกป้องใส่หน้ากากเลยนะครับนี่ใส่หน้ากากเลย ซอมบี้กลัวหน้ากากใส่หน้ากากไว้ครับ ใส่หน้ากากไว้ โอเคโอเค โอเคครับทุกคนที่แท้ก็คือแม่กิฟนี่เองที่มาแกล้งพวกเราสงสัยแม่กิฟเขาอยากกินสแน็คแจ็คสุดท้ายนะครับทุกคนอย่าลืมสแน็คแจ็ค2รสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มรับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้กันแน่นอนเปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็ค
ขนมดีของคนดี
สแน็คแจ็ค
ขนมดีของคนดี
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย